Reuters ข้อมูลเผยนักลงทุน Dogecoin ส่วนใหญ่กำลังแฮปปี้หลังราคาเหรียญพุ่งขึ้นกว่า 19% ในวันอาทิตย์ ผู้ให้บริการวิเคราะห์ข้อมูลบนเครือข่าย IntoTheBlock ได้โพสต์ทวีตเมื่อเร็วๆนี้ว่าปัจจุบันจำนวน Dogecoin Address ทั้งหมด 3 ใน 4 ล้วนอยู่ในโซนกำไร อันเป็นผลมาจากการฟื้นตัวของราคาเหรียญ DOGE ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักลงทุน DOGE ส่วนใหญ่กำลังแฮปปี้ IntoTheBlock ได้โพสต์ทวีตว่าหลังจากที่ราคา Dogecoin ดีดตัวพุ่งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่อยู่Address จำนวนมากกว่า 66% ก็เริ่มขยับเข้าสู่โซนที่มีกำไร นั่นหมายความว่านักลงทุน Dogecoin ส่วนใหญ่กำลังมีแฮปปี้ไปกับการมองดูตัวเลขผลตอบแทนที่เพิ่มสูงขึ้นในพอร์ตการลงทุนของพวกเขา ราคาเหรียญ Dogecoin พุ่งขึ้น 19% ในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาราคา Dogecoin ได้พุ่งขึ้นแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ 70 เซนต์อเมริกาโดยเกิดขึ้นหลังจากนายเอลอน มัสก์ CEO ของเตล่าได้พูดถึงเหรียญดังกล่าวในรายการ Saturday Night Live นับตั้งแต่นั้นมาเหรียญมีมขวัญนักลงทุนก็ค่อยๆร่วงดิ่งลงไปสู่ระดับ 19 เซนต์นับตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมอย่างไรก็ตามในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ราคาเหรียญ Dogecoin ได้ดีดตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 20% ส่งผลให้ราคาสามารถกลับมายืนเหนือระดับ 20 เซนต์ได้อีกครั้งกดอ่านข่าวข้อมูลเผยนักลงทุน Dogecoin ส่วนใหญ่กำลังแฮปปี้หลังราคาเหรียญพุ่งขึ้นกว่า 19% ในวันอาทิตย์ต่อที่ Siam บล็อกเชน